สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง ทำไมเราถึงไม่เคยพอใจอะไรจริงๆเลย และทำไมความพอใจถึงอยู่ไม่นานนะครับ โอเคนะอ่า ก็คือความพอใจเนี่ยก็คือเหมือนกับการวิ่งสนองตัณหานะครับนะ คือทุกเราทุกคนเนี่ยพยายามจะแสวงหาความพึงพอใจให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคือ มันไม่เคยคือถ้าภาษาเป็นภาษาอังกฤษเรียกมันไม่เคย fulfill เลยคือมันไม่เคยเติมเต็มเลย นะครับมันเหมือนกับน้ำซึมไปในลงพื้นทรายอย่างเงี้ยนะเออทำไมเพราะว่าตัณหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ ตัณหานี่นะ เวลามันไปเกาะอยู่ตรงไหนอ่ะมันเหมือนไปล่อเราให้วิ่งไปหามัน นะพอวิ่งไปหาปุ๊บมันก็จะหายไป แล้วก็ไปโผล่ที่ใหม่ นั่นคือผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายจะวิ่งตามหาความพึงพอใจตลอดเวลา นะไม่พอใจ นะมีอะไรเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจมีมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจมีดีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจ นะพอได้ปุ๊บมันความความพึงพอใจมันจะเหมือนกับน้ำที่ซึมลงไปในพื้นทรายอย่างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ หิวก็หายกันอีกนะครับก็วิ่งกันอีกนะครับ ทีนี้คือพอพอวิ่งกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มันก็คือเหมือนกับ การที่วิ่งไปหาความพอใจตลอดเวลาเป็นการตอกย้ำ ตัณหาก็ตอกย้ำอุปทานตอกย้ำอุปทานคือตอกย้ำในความมีตัวตนของตัวเอง นะครับพอตอกยิ่งตอกย้ำความมีตัวตนของตัวเองมากเท่าไหร่ ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลายอะไรก็ตามมันจะจัดจ้านมันจะเข้มข้น มันจะกระทบกระทั่งกระแทกกระเทือนอยู่ตลอดเวลาอย่างเยอะอย่างมากนะครับ นั่นคือพวกนี้คนที่วิ่งสหาความพอใจตัวเองเนี่ย มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือ สะเทือนใจง่าย โกรธ โกรธก็โกรธมากดีใจก็ดีใจมากเนี่ยคือพวกนี้เป็นพวกคือ อุปทานใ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 จมันเยอะ นะครับทำให้เกิดเกิดเรียกว่า มันเหมือนตัวกระทบอ่ะมันเป็นตัวกระทบนะครับเนี่ยถ้าถ้าใช้พวกนี้เยอะๆมันมันไม่คลายออกจากตัวเองมันก็จะกลายเป็นตัวกระทบซึ่ง ใช้ชีวิตไปอย่างนี้เรื่อยๆนะมันจะทุกข์สุดท้ายมันก็ทุกข์แบบจนแบบบางคนก็ฆ่าตัวตายไปเลยเพราะว่ามันทนตัวเองไม่ได้ นะเพราะว่ามันกดดัน มันวังเวง นะแล้วมันก็เหมือนจับยึดอะไรไม่ได้นะครับคือ คือคืออาการ ความรู้สึกนึกคิดที่แบบเรารู้สึกว่าวังเวงหวาดผวาตึงเครียดหวาดกลัว อย่างเงี้ยไม่แน่ใจรู้สึกสงสัยเคลือบแคลงอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้ มันเกิดจากการที่เรียกว่าไปยึดในสิ่งที่มันไม่มีตัวตนจริงทุกอย่างไม่มีตัวตนจริงนะครับไปยึดสิ่งเหล่านี้พอแล้วมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเสื่อมไปตลอดเวลาพอยึดไปยึดสิ่งเหล่านี้ไปอุปทานกับสิ่งเหล่านี้ไปจับกับสิ่งเหล่านี้นะ มันจะส่งเป็นแรงสั่นสะเทือนนะครับถึงใจเลยนะครับมันก็เกิดเป็นการความหวั่นไหวความกลัว นะความตึงเครียด ความกลัวสูญเสียอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับ นั่นคือผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายถึงได้วิ่งไปตลอดนะครับ วิ่งไปข้างหน้าตลอดเลยแบบแล้วก็ตายแบบตาค้างแล้วก็ไปเกิดใหม่ แล้วก็มาวิ่งอีก เข้าใจไหมอ่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันเลยไม่จบนะครับ นี่คือทำยังไงให้มันจบมันไม่มีทำมันไม่ต้องทำอะไรให้มันจบเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นจริงเป็นเป็นของเราจริงนะครับทุกอย่างเป็นวัฏจักร หมุนเวียนหมุนเวียนไป คือที่จะจบได้คือต้องจบตัวเองที่ไปคอยหลงซ้อนวัฏจักรทั้งหลายนะครับ นะเออมันไม่ใช่การปลงการวางวัฏจักร ไปตัวที่ไปปลงไปวางวัฏจักรอ่ะก็คือตัววัฏจักรเองตัววัฏจักรในตัวมันเองเข้าใจไหม เออมันต้องปลงตัวปลงเองวางตัววางเองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะถึงจะ ถึงจะเข้าสู่เนื้อหา สัจธรรมจริงๆนะครับ มันก็สารวนสารวนอยู่กับสภาวะที่เป็นหยาบบ้างเป็นทิพย์บ้าง เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เป็นจิตเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนะแต่สภาวะทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรที่เป็นเราเลยเป็น ทุกอย่างมันอนัตตาอยู่แล้วจะเอาอะไรเป็นเราไม่มีนะครับถึงแม้ว่าเราจะหลงเห็นหลงรู้หลงสัมผัสหลงรู้สึกว่าเป็นว่ามีจริง มันก็เป็นแค่การตอกย้ำในความหลงตัวเองว่ามีว่าเป็นใช่ไหม มันก็เหมือนการสะกดตัวเองเรื่อยๆว่าเป็นจริงว่ามีจริงอยู่ตลอดเวลาเนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้จบแล้วสวัสดีครับ